วันนี้พาลุงมาปิกนิก กับพี่ๆคนไทยในโอซาก้านะคะ ก็คือเราจะมาสวนผักคุณตาที่ปลูกผักไทยค่ะ
は、それのはいいよ。オンザロックで飲む氷。うん。うん、そう。ビールなんか特に、
อันนี้ต้นตะไคร้นะคะทุกคน
はい、蓋できなくてもいいよ。
เยอะมากเลย
そのうち、あれ、なくなるから。
ตรงนี้เป็นมะละกอนะคะ คุณตาเขาให้เก็บผักฟรีนะคะ ผักไทย มีกะเพรา มีหลายๆอย่างเลยค่ะทุกคน
ยุงบ่กัด ยุงสั่ง ยุงสั่งกัดแล้วตายเลย
คนได้พูดได้กับอีหยัง มีพริก มีมะเขือนะคะ มี บวบ
あ、綺麗やつ、あ、拭きますか？もう一個取ってきます。これは結構綺麗やつです。
โอเอนาไมวัน
あ、
จิโกโชกะ
木村。
คิมุระซังคุณคิมุระนะคะ เป็นคนที่ปลูกผักไทยในญี่ปุ่นนะคะどうしてタイの野菜作りますか
あー、日本語の、
はい
日本語趣味だから。
อ่าใช่
<laughs>
ก็คือคุณตาบอกว่าเป็นงานอดิเรกชอบปลูกผักไทยนะคะそうですね何かタイ人が好きですか
ธรรมดานะ <laughs>
ธรรมดา ถามว่าชอบคนไทยไหมเขาบอกว่าธรรมดานะคะไทย料理が好きですか
うーん、ชอบก็ไม่ชอบก็มีนะ <laughs>
ชอบชอบก็มีไม่ชอบก็มีนะคะ แล้วก็ไทย行ったことがありますか
อืม เอ่อไม่บ่อยๆแต่ว่าไปนะ
ไม่เลย อ๋อเคยไปไทยค่ะ แต่ว่าไม่ได้บ่อยมากนะคะ今まで何年にタイ野菜作りました
คิดว่า
作ってます
เอ่อ
20ปีแล้วนะ
ปลูกผักไทยมา 20 ปีแล้วค่ะทุกคน <laughs> เชื่อว่า皆さん楽しかったでありがとうございました
โอ้ไม่เป็นไรครับ <laughs>
ขอบคุณคุณตานะคะ ที่แบบว่าชวนพวกเรามาปาร์ตี้วันนี้ค่ะจ้า
อืม อืม
ありがとうございます
ทำสนุกดีนะ
失礼しますสนุกสนุกดี
เออ
<laughs> บอกว่าสนุกดีนะคะ ไปค่ะขอบคุณค่ะไป
อืม
หนึ่งสองสาม
นอกจากคุณคิมุระเจ้าของสวนแล้วนะคะ ยังต้องขอขอบคุณคุณแม่มารีมากๆเลยค่ะ ที่ชวนพัดและสามีไปร่วมงานปิกนิกครั้งนี้ ถ้าไม่ได้คุณแม่นะคะ ก็คงไม่มีโอกาสได้ไปร่วมงานที่สนุกๆแบบนี้ค่ะ